วันนี้แดดดีค่ะทุกคน พามาดูดอกไม้สวยๆ กำลังออกดอก งามมากเลยค่ะ สีสัน เที่ยวนี้ออกเยอะที่สุดค่ะ นี่ อันนี้ก็หลายช่อนะคะทุกคน อันนี้ออกไปหลายช่อเที่ยวนี้ เพราะว่าเขาโตเต็มที่ งามมากค่ะทุกคน สีสัน แต่ต้นไอ้นี่เอาออกแล้วค่ะ เพราะว่ามันรก <laughs> ช่อนี้งามมากๆค่ะทุกคน งามงาม อุ้ยแดดส่องนะเนี่ย อันนี้ก็เล็กๆ มีหลายช่อ แต่ต้นเขาก็ใหญ่นะคะ ตอนนี้ใหญ่มาก นี่ตะข่าย <laughs> ไม่ใช่เหล็กที่จะเอามาให้ขึ้นแต่ก็เปลี่ยนใจเนาะ อันนี้ต้นสูงแล้ว เอาโครงเหล็กมาตั้งไว้ให้เขาแบบตรงๆเนาะ งามไหมคะทุกคน ดูช่อนั้น วันนี้เมื่อวานก็เลย มันเป็นเครือเป็นคันก็เลย <laughs> เอามาตัดออกเพื่อมันจะไม่ต้องรกเนาะ ช่วงนี้มีดอกไม้เต็มเลยค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้ออก อันนี้ดอกอันนี้สวยมาก แต่เที่ยวก่อนก็ไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนี้นะคะทุกคน นี่เอามาปลูกเองนะคะ นี่อันนี้ต้นนี้เขาก็จะออกมีลายแล้วก็เยอะ แต่ยายลิซ่าไม่ให้คนสวนมาตัดเนาะ เพราะว่าเขากำลังเป็นดอกค่ะทุกคน เที่ยวก่อนดอกยังไม่เยอะถึงขนาดนี้ สวน เอารถไปทำกลับมาแล้วค่ะทุกคน มีรถใช้แล้ว อันนี้ก็กำลังออกดอกสวยงามมาก พูดง่ายๆชอบทุกสีค่ะทุกคน <laughs> ชอบทุกสี ต้นไอเนี่ยเขาปลูกทีเดียวจบ อยู่ได้นาน ชอบทุกสีค่ะ ชอบทุกสี สีชมพูนี่ดูแล้วดูอีก สีสันอร่อย <laughs> สวยงามมาก แต่ปีที่แล้วต้นตรงนี้เขาไม่ค่อยเป็นดอก แล้วปีนี้ก็ติดดอกสวยงาม สีเหลือง สีชมพู โอ้ยงามงาม อันนี้ต้นเก่าเขาก็ต้องมาตัดออกนะคะเนี่ย ต้นเก่า ไม่ให้เขาโต เพราะว่าอันนี้คือเขาต่อกิ่งมาเนาะ งามงามค่ะทุกคน <laughs> ให้ดู รถก็ยังไม่ล้าง ว่าจะไปล้างรถ ล้างรถ ตรงที่ไอ้นี่ก็ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เขาทำมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องไปล้างรถ เขาเคลือบงเคลือบเงาเสร็จ สวยงาม เอาขวดมาวางก็ได้ผลนะคะทุกคน นี่ขวดก็ยังอยู่ นกก็ไม่มา วันนี้แดดดีมาก จะซักผ้านะวันนี้ เมื่อวานทำงานบ้านแล้ว สรุปแล้วปลาหายไปตัวหนึ่งค่ะทุกคน พาไปดูดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน วันนี้เตรียมตัวออกกำลังกาย แต่ตื่นมาก็จามเนาะ ก็ต้องกินยาแก้แพ้ ยาแก้แพ้เอามาจาก US เนาะ ถ้าของไทยเอาไม่อยู่ มันยังไงล่ะ ก็ถ้าได้เม็ดหนึ่งแล้วก็ แต่นานๆก็จะกินนะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามีอาการจามยายซ่าก็จะกินเนาะ วันนี้ก็พาไปดูดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน กำลังเต็มต้น <laughs> ดอกไม้สีม่วงสีสันชอบมาก แต่ปีนี้ออกดอกเยอะ เพราะว่าเขาน่าจะโตเต็มที่ก็เลยออกดอกเยอะเนาะ เตรียมตัวออกกำลังกายค่ะทุกคน จะสรุปได้ก็คือแทบจะออกทุกวัน วันไหนก็มีบางวันที่แบบว่าเวลาไม่ทันก็ออกไม่ได้ หรือว่าคุยกับพ่อใหญ่ฝรั่งเยอะเกินไปก็เลยเวลาอะไรประมาณนี้ ก็จะไม่ได้ออก แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกทุกวัน เพราะว่าหาอะไรทำเนาะค่ะเนาะ กิจวัตร <laughs> หาอะไรทำมันก็ดีอีกแบบหนึ่งที่เราแบบออกกำลังกายยืดแข้งยืดขาบ้างอะไรประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ